เหตุผลนะคะที่คุณต้องอยู่ท่ามกลางคนคิดบวกเท่านั้นนะคะ ถ้าตอนนี้นะคะในตัวคุณเนี่ยกำลังที่จะมีพลังงานลบนะคะหรือพลังงานด้านลบที่มันเยอะกว่าด้านบวก เช่น คุณอาจจะมีความรู้สึกจิตตกนะคะ ใจห่อเหี่ยว กังวล คิดมาก เบื่อหน่าย ฟุ้งซ่านนะคะ และมีความรู้สึกที่อาจจะไม่ดีกับตัวเอง อย่างเช่น ไม่รักตัวเอง หรือรู้สึกว่ารักตัวเองน้อยลงกว่าที่เป็นอยู่นะคะ เช่นอาจจะมีความรู้สึกอยากทำร้ายตัวเองนะคะ ไม่ห่วงตัวเองนะ การที่คุณนะคะมีอาการแบบนี้แสดงว่าคุณเนี่ยกำลังอยู่ในขั้นวิกฤต เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จำเป็นมากๆนะคะในตอนนี้ก็คือการที่คุณเนี่ยต้องอยู่ท่ามกลางคนที่เขาคิดบวกค่ะ ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ อยู่ท่ามกลางผู้คนที่เขามีแรงสั่นสะเทือนสูงกว่าคุณ หรือคนที่เขาอาจจะรู้สึกดีกว่าคุณในตอนนั้นนั่นเองนะคะ เพราะพลังงานนะคะสามารถที่จะถ่ายทอดถ่ายเทให้กันได้นะคะ คุณสามารถที่จะดูดซับพลังงานบางส่วนจากพวกเขาเหล่านั้นได้ ซึ่งพอคุณเนี่ยดูดซับพลังงานจากบุคคลเหล่านั้นนะคะ อาจจะเป็นสิ่งที่เขาคิดดีคิดบวกคิดได้คิดเป็นนะ จะมีผลออกมาทางภายนอกนะคะ อาจจะผ่านวิธีการพูดหรือการกระทำของคุณก็เป็นได้นะ เพราะว่ามนุษย์เนี่ยมีความเป็นไปได้ว่า เวลาที่อยู่ใกล้อะค่ะคนแบบไหน พวกเขาก็จะทำอะไรที่มันคล้ายๆกันนะคะ ไม่เชื่อยังไงก็ลองสังเกตได้นะ ซึ่งถ้าวันนี้คุณนะคะมีพลังงานลบในตัวสูงมาก จงอยู่ใกล้กับคนที่มีพลังงานบวกในตัวสูงเช่นกันนะคะ จะทำให้คุณนะคะกลายเป็นคนที่มีพลังงานบวกๆได้เช่นกันนะ เช่นถ้าวันนี้ค่ะคุณอยากที่จะประสบความสำเร็จ ก็จงนำพาตัวเองค่ะเข้าไปอยู่ใกล้กับคนที่เขาสำเร็จ คุณก็จะสามารถที่จะดูดซึมนะคะ ดูดซับวิธีคิดวิธีพูดทัศนคตินะคะ จากพวกเขาเหล่านั้นได้เช่นกัน อาจจะดูดซับมาได้มาก ดูดซับมาได้น้อย ก็อันนี้อยู่ที่ตัวบุคคลนะคะ แต่ที่แน่ๆเนี่ยคุณได้ดูดซับหรือซึมซับมาจากเขาแน่นอนค่ะ ซึ่งก็ใช้หลักการทำงานเดียวกันนะคะ นั่นก็คืออยากเป็นแบบไหน คุณก็แค่อยู่กับคนแบบนั้น ถ้าวันนี้ค่ะคุณอยากสำเร็จ คุณก็อยู่กับคนที่เขาสำเร็จ ไม่ใช่อยู่กับคนที่ล้มเหลวนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณทำสวนกระแส คุณอยากสำเร็จ แต่คุณไปคุกคีค่ะกับคนที่ล้มเหลว สุดท้ายแล้วคุณก็จะไม่สำเร็จนะคะ ก็เหมือนกันค่ะ ถ้าวันนี้คุณอยากเป็นคนที่คิดบวกคิดดีนะคะ แต่ว่าคุณไปคุกคีค่ะกับคนที่เขาเนี่ยคิดลบในหัวมีแต่เรื่องลบๆ สุดท้ายอะค่ะ คุณก็จะกลายเป็นคนที่คิดลบนั่นเองค่ะ นี่แหละค่ะจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคุณถึงต้องอยู่ท่ามกลางคนคิดบวกคนสำเร็จเท่านั้นนะคะ เอาตัวเองโยนเข้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมนะคะใน สิ่งที่คุณต้องการ ถ้าคุณนะคะอยากได้อยากมีหรือว่าอยากเป็นอะไรนะคะ ก็เอาตัวเองไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่คุณต้องการเท่านั้นนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ พิมพ์คำว่ามีประโยชน์เข้ามาให้ด้วยนะคะ The Magic Podcast สวัสดีค่ะ